นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณะ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัย บ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่าง เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุ พลม2คลื่นความถี่963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม ก็โมทนาญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะก็มี คุณโยมล้วน เผ่าศรีเจริญ พร้อมลูกหลาน ร่วมทำบุญทุกอย่างมา 1,000 บาท คุณโยมสุรี โยมปฏิมา ไตรชัยพร ร่วมทำบุญทุกอย่างมา500 บาท คุณโยมจินดาไตรชัยพร ร่วมทำบุญทุกอย่างมา100 บาท โยมวินันท์กิติจำเริญและครอบครัวร่วมทำบุญทุกอย่างมา200 บาท คุณโยมสุภาพันธ์ สุชัยบุญสิริ ทำบุญทุกอย่าง200 บาท ก็โมทนา ญาติโยมทุกๆคนหน้าที่ใด ร่วมทำบุญกันมานะ ซึ่ง ญาติโยมมานะถวายเทียน แล้วก็ร่วมทำบุญกัน ทุกๆคน นะ บางคนก็ เคยท้อแท้ เคยเป็น โรค ซึมเศร้านะ แต่ก็ พอ มา ได้มาไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์ ก็หายจากอาการ ซึมเศร้า ชีวิต ก็ เหมือนกับ ต้นไม้ ที่ผลิ ยอดออกใบ ญาติโยมนะ ทุกวันนี้ มีโรคภัยไข้เจ็บหลายๆอย่าง บางอย่าง มันเกิด ลักษณะ ซึมเศร้า นะพอไปหาโรงพยาบาลก็จะได้รับยา เป็นยาระงับประสาทหรือยากดประสาทมา ซึ่งยาระงับประสาทยากดประสาทเนี่ย พอกินไปนานๆ มันก็จะกลายเป็น โรคอย่างอื่น ก็คือโรค เกี่ยวกับ อ่อนแรงนะ โรค เส้นเอ็นมันอ่อนแรง หรือ ทำให้สั่นนะ มันก็พากิมสันก็ได้ มือสั่นอะไรสั่น คุมตัวเองไม่อยู่ เนี่ยคือยา กดประสาท ยาระงับประสาท เป็นกันเยอะ ช่วงที่เป็นเนี่ย อย่างผู้ชายเนี่ยเท่าที่อาตมา นั่งอยู่ แล้วก็ โยมมาปรึกษาเนี่ย ผู้ชายก็ อยู่ในช่วงอย่างถ้าตกราหูเล็กนะราหูเล็กนี่ก็อยู่ในช่วงอายุ18 30 42 54 66เป็นต้นอย่างนี้นะ อย่างผู้หญิงก็20 32 44 56 68 เป็นต้นนะ นี่คือจะตกราหู ถ้าคือคานะคือคาเนี่ยผู้ชายก็21 33 45 57 แล้วก็69อย่างนี้นะ ส่วนผู้หญิงก็17 29 41 53 65 77อย่างนี้นะนี่คือช่วงตกคือขา นี่คือช่วงนะช่วงชีวิต คือ มันทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บที่บางที ไปหาหมออย่างไร มันก็ ไม่ดีขึ้นนะไปหาหมอหมอก็หาสมุฏฐานไม่เจอเป็นอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่รู้จักจบจักสิ้น บางทีก็ รักษาไม่ได้ แต่พอได้มา ไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์ ไหว้ราหูนะ เพิ่มพลังบุญกุศลนะที่เกิดเนี่ยให้น้อม เพื่อกำจัด สิ่งไม่ดีต่างๆโรคภัยไข้เจ็บต่างๆให้กับตัวเอง อาการก็จะทุเลาไป แล้วก็หาหมอก็ ง่ายขึ้นในการที่จะหาหมอ หรือถ้าได้ ยกหิน ขอขมาลาโทษนะร่วมสร้างมหาเจดีย์อภัยทานเนี่ย ขอขมาลาโทษขอโหสิโทษขออภัยทานก็ยิ่ง เบาทุเลาได้มากขึ้น หรือบางคนถ้ามี พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ไปกราบเท้าพ่อเท้าแม่ ขอขมาลาโทษขอโหสิโทษขออภัยทานจากพ่อแม่ แล้วให้พ่อแม่อวยพรให้ ลูบศีรษะอวยพร ถ้าล้างเท้าพ่อล้างเท้าแม่ยิ่งดีนะเอาน้ำล้างเท้าพ่อเท้าแม่เนี่ย ลูบหน้าลูบตา นะ นั่นแหละก็จะดีขึ้น คือ ในยุคนี้ อาจจะว่าเป็นยุค อินเทอร์เน็ต ยุคทีวีดิจิตอล อะไรก็ตามเถอะนะ แต่ว่า ความเสื่อม แห่งคุณธรรมมันเข้ามาเยอะ พอความเสื่อมเข้ามาเยอะมันก็ได้ช่องได้โอกาส ของดวงจิตดวงวิญญาณ ที่ เคยเป็นมนุษย์เหมือนเรานี่แหละ เพราะ คนที่เป็นมนุษย์เนี่ย ตายไปแล้วจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็น้อย ตายไปแล้วจะกลับนะไปเกิดเป็นเทวดาก็น้อย ส่วนมากก็จะเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เปรตอสุรกายแล้วก็สัตว์นรกเสียเป็นส่วนมาก ฉะนั้นพวกที่อยู่ในกำเนิด อสุรกายหรือเปรตเนี่ยพวกนี้ก็ รอที่จะได้รับการช่วยเหลือ ตอนนี้เมื่อใจคน ใจมนุษย์เราในปัจจุบันนี้ พอเพียงกัน กับ สัตว์เหล่านั้น ในอดีตที่เขาเคยเป็น เพราะเยอะมากยังไปไหนไม่ได้ เขาก็ได้จังหวะเกาะสักหน่อย เพื่อ จะได้บุญได้กุศลบ้าง ต่างคนต่างอยากจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ นะต่าง อยากจะกลับมาเป็นมนุษย์ ต่างอยากจะกลับไปเป็นเทวดา เพราะ อัตภาพที่ เป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์นรกนั้นมัน ยากมาก นะสัตว์เดรัจฉานก็เหมือนกัน คือ มนุษย์เราเนี่ย เกิดเป็นมนุษย์ก็ยากแล้ว ตายแล้วกลับไปเป็นมารเป็นมนุษย์คืนนี่ก็ยาก หรือไปเป็นเทวดาก็ยากนะ ไม่ต้องพูดถึงพรหม แล้วพวกเทวดา พวกพรหมมนุษย์เราเหมือนกัน พอเคลื่อน จากฐานะที่เป็นอยู่เนี่ย จะได้มาเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมเหมือนเดิมยาก ส่วนมากก็เกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตอสุรกายสัตว์นรก เป็นส่วนมากเลย เป็นอย่างนี้นะ ฉะนั้น เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาเนี่ยสุดยอด ยิ่งเรา ได้มา มัสการกราบไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์ ลอดไตรรอยพุทธบาทพุทธเจ้า28พระองค์ ได้ยินชื่อ มหาเจดีย์โพธิ์สุวรรณ มหาเจดีย์สุวรรณชาดก มหาธรรมเจดีย์มหาเจดีย์อภัยทานแล้ว นี่ก็ยากนะที่จะได้ยิน แล้วการจะได้เห็นอีกนี่ยิ่งยากเพราะว่า ยากมากในการที่จะ ทำให้เป็น รูป เป็นพลังขึ้นมาเพราะว่า ไม่มีคนรู้จักนั่นเอง แต่นี้เมื่อทำขึ้นมาแล้วเนี่ย นะญาติโยมพลัง หรือว่า สิ่งต่างๆก็ ดีมากๆนะดีมากๆเลย ทุกอย่างเริ่มต้นนะ ให้ญาติโยมได้ทราบกันอย่างนี้นะอ้าวญาติโยมที่ฟังรายการนะ ประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่กำลังออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้างพระพุทธเจ้า28พระองค์และที่ประดิษฐานพร้อมทั้งพระสุภมงคล และพระนักขัตฤกษ์ญาติโยมตั้งเอาไว้แสนกองทุนกองทุนละ28 บาท ร่วมทำบุญในการสร้างบายศรีขมา8ชุดใหญ่พร้อมดอกบัวตูมดอกบัวบานและก็มหาเจดีย์อภัยทาน ตั้งเอาไว้เป็นกรมธรรม์บุญญาติโยมค้ำประกันให้พวกเราได้ อยู่ร่วมสร้างร่วมทำได้เห็นทุกอย่างได้สำเร็จทุกอย่าง ร่วมทำบุญสร้าง พระพุทธรูป4ปางนะ ตั้งเอาไว้ 2,500 กองทุนกองทุนละ100 บาท ร่วมทำบุญแต่งพญาราหูให้เป็นสีทองแต่งมหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณให้เป็นสีทอง แล้วที่ประทับของพระพุทธเจ้า28พระองค์ให้เป็นสีทอง ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ร่วมทำบุญในการสร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์รับดวงวิญญาณของบูรพกษัตริย์ ของชาวไทยทุกพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพาร ประสบนิกรในทุกๆราชวงศ์และก็ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายไป กราบพระจุฬามณีแล้วก็ไปไหว้พระศรีอริยเมตไตรกัน ตั้งเอาไว้1 ล้านกองทุนกองทุนละ2 บาท ร่วมทำบุญสร้างดินแดนพระศรีอริยเมตไตรตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ร่วมทำบุญสร้างมหาเจดีย์มหากรรมฐานนะเริ่มต้นกัน40 บาทญาติโยมนะตั้งเอาไว้แสนกองทุนกองทุนละ40 บาท เริ่มต้นกันแล้วก็ ร่วมทำบุญสร้างซุ้มให้กับท่านท้าวหิรัญพนาสูรตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ญาติโยมก็สามารถติดต่อร่วมทำบุญกันได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม โดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 02 912 0369 02 912 0369 02 912 1971 02 912 1971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีฑาวชิรญาโณ วัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800พระมหากรีฑาวชิรญาโณวัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพ สาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี194 063 6374ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี194 063 6374ญาติโยม ทุกๆวันพุธณเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม วันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มญาติโยมนะมาร่วมสวดมนต์กันนะ มานมัสการกราบไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์กัน หรือญาติโยมประสงค์ให้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไป สำหรับญาติโยมที่ประสงค์จะร่วมทำบุญสร้างกุฏิหลังใหม่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุคนธศิลป์เจ้าวาดวัดเลียบราษฎร์บำรุงนะ ก็สามารถร่วมทำบุญกันได้ตาม กองทุนนะที่พระอาจารย์รพินทร์ศรีรัตโรท่านตั้งเอาไว้นะ 9,999 บาทกองทุนหลัก กองทุนรอง999 บาทญาติโยมนะก็สามารถร่วมทำบุญกันได้ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ก็มีญาติโยมนะเมื่อวานนี้ได้โทรศัพท์มา ทำบุญทุกอย่างเหมือนกัน ก็คือคุณโยมบุญช่วยนะรอดวันโนนะ ก่อนหมดนะรวมทำบุญทุกอย่างนะ 1,200 บาท นะคุณโยมบุญช่วยรอดวันโนก่อนโมทนานะ พอดี เขียนไว้แต่ เพิ่งเห็นเมื่อกี้ วัดเลียบราษฎร์บำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี43รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์30เบอร์65ป505รถเมล์เบอร์18วัดเลียบราษฎร์บำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยม ประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี43รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์30เบอร์65ป505รถเมล์เบอร์18อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้ จงสำเร็จเป็นธรรมาทานันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพระพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะ บรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมเทวานามามิหังนมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง นับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร